สั่งซื้อแล้วทำไมต้องซ่อนสินค้าคะ ถ้าไม่ซ่อนจะมีผลยังไงคะ งงๆ กะแล้วต้องมีคนงง <laughs> เหตุผลข้อแรกที่ครูนอร่าเลือกซ่อนสินค้าไว้นั่นก็คือ ครูนอร่าคิดเองนะ อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวนะ ก็คือว่าสินค้าที่เราจะเลือกมาวางขายที่หน้าช่องของเราอะซึ่งก็จะมีผู้ติดตามที่เขาติดตามเราอยู่ถูกไหมสินค้าที่พวกนั้นอะมันควรจะผ่านการคัดกรองผ่านการเลือกของเรามาก่อนแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าสินค้าที่ครูนอร่าเลือกซื้อไป แต่ว่ายังไม่ได้ผ่านการทดลองใช้ด้วยตัวเอง ว่ามันดีหรือว่าเราเลือกใช้ของมันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ควรจะเอาสินค้านั้นอะไปแสดงไว้ที่หน้าช่องของเรา เพราะว่าเผื่อมีผู้ติดตามเราเขาแบบว่าเข้ามากดดูแล้วเขากดสั่งซื้อไป แล้วถ้าเกิดว่าสินค้านั้นแบบเฮ้ยมันไม่ได้ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียถูกปะ ส่วนเหตุผลที่2นะคะ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าครูนอร่าลบสินค้านั้นทิ้งไปแล้ว ปรากฏว่าเฮ้ยเราได้รับของมาแล้วมันใช้ดี เราต้องไปหา นะคะไปหาร้านค้านั้นเพื่อที่จะเอาสินค้านั้นมาวางอีกคือ จริงๆมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะคะ ในการที่จะไปหาแต่ว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าแบบว่าเราเก็บเอาไว้แล้ว คือพอใช้ดีปุ๊บเราก็กดแสดงสินค้าโชว์ไปเลย มันก็ง่ายกว่าไง ถ้าเกิดว่าเราไปหาร้านอื่นมาวางขาย เราก็ไม่สามารถจะพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเราซื้อจากร้านนี้จริง ๆ สินค้านี้เขาแพ็คมาดีส่งของเร็ว แม่ค้าดูแลดีตอบแชทดีอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่สามารถบอกได้ถูกไหมดังนั้นก็เลยเอาซ่อนไว้ก่อน เหตุผลที่3นะคะ ถ้าหากว่าสินค้าที่เลือกมาที่เลือกซื้อมาใช้แล้วมันดีจริงๆใช่ไหม เรารับค่านายหน้าค่าคอมที่เขาให้มาแล้ว ส่วนลดที่เราได้เงินคืนมาประมาณนี้ก็ควรจะเอาของเขาวางขายต่อเป็นนายหน้าให้เขาต่อ เพราะว่าเขาสั่งให้เงินเรามาแล้วประมาณนี้ ยิ่งถ้าร้านเขาดูแลอย่างดีส่งของอย่างดีตอบแชทให้คำแนะนำดีคือแบบ ช่วยเขาขายประมาณนี้มันก็จะดีไง แล้วเราเป็นนายหน้าสินค้าคือเราก็ไม่ต้องแพ็คของอะไรอยู่แล้วไงมันก็ ไม่ได้แบบว่าหนักหนาอะไรเลยคือมันง่ายมาก และร้านค้าก็คงดีใจที่แบบเรามาช่วยขายสินค้าให้เขาด้วย ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีเหตุผลแตกต่างกันไปนะคะ ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันดูนะคะ